ดึงแขนรถเนี่ยดึงยังไง
ดึงไม่แบบนี้เลยค่ะ
ดึงมือขึ้นรถเลย
ค่ะแต่แบบไม่ได้ขึ้นค่ะแต่น้องดึงไว้อะ
น้องก็ช่วยดึงเนี่ย
อ๋อ คือเขาจะเอาขึ้นรถ
ค่ะ
แล้วข้างในรถมีใครบ้างนะ
มีเด็กค่ะ
กี่คนเด็กกี่คนที่เห็นเนี่ย
3 ถึง 4 คนนี่แหละค่ะ
3-4 คนเด็กชายเด็กหญิง
เห็นผู้หญิงก่อนค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 12 ปี ชาวบ้านผากระเจ้ออำเภอพบพระจังหวัดตาก เล่าให้นักข่าวฟังถึงนาทีที่เธอถูกชายคนหนึ่ง ดึงแขนเพื่อที่จะนำตัวขึ้นรถกระบะสีดำที่ขับตามมาประกบ ก่อนที่เด็กอีกคนที่ตาม มาด้วยเนี่ยจะช่วยกันดึงกลับ และมันเป็นจังหวะที่มีรถตำรวจขับผ่านมาในหมู่บ้านพอดีครับ กลุ่มคนบนรถจึงปล่อยตัวแล้วก็รีบขึ้นรถไปเด็กทั้งคู่จึงวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากหญิงที่ร้านขายของชำซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ ก่อนจะโทรแจ้งให้ครอบครัวมารับตัวไป ทางพ่อของเด็กเนี่ยเล่าว่าตอนเกิดเหตุตนเองออกไปทำงาน แต่พอทราบข่าวจึงรีบกลับมาไปดูลูกสาวครับ ตอนแรกลูกสาวไม่ยอมเล่าเหตุการณ์ให้ครอบครัวฟัง เนื่องจากกลัวว่าผู้ก่อเหตุจะกลับมาทำร้ายครับ
ไม่บอกเลยลูกก็ตกใจกว่าใช่ไหม
อืม
สมมติว่าลูกบอกว่าลูกก็พูดไทยได้นะผมก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อืม
เขาบอกว่าถ้าจับได้คนร้ายแล้วก็คนร้ายติดคุกอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็ป่วยมาก็ต้องมาฆ่าหนูหรือเปล่าพ่อผมลูกไม่อยากบอกอะไรประมาณนั้นนะ
อืม อ๋อเด็กกลัวเด็กกลัว
ลูกก็กลัว ครับผม
ล่าสุดครับครอบครัวนี้ไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจสภ.พบพระแล้วนะครับ ทางตำรวจรับปากว่าเดี๋ยวจะจัดกำลังมาลาดตระเวนเพิ่มเติม ส่วนที่เด็กเล่าว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นจังหวะที่รถตำรวจขับสวนมาพอดี
โอ้โฮ ครับ
ผู้ก่อเหตุก็เลยปล่อยตัว นักข่าวไปสอบถามแล้วก็ตรวจสอบเพิ่มเติม ปรากฏว่ามีรถตำรวจมาจริงๆ
อืม
ตำรวจเนี่ยไปตั้งด่านจุดใกล้เคียงพอดีเลยครับแล้วกำลังเลิกด่านแล้วก็เลยเก็บด่านเสร็จปุ๊บขับรถสวนมาเป็นจังหวะเดียวกับที่มีเหตุการณ์นี้
อืม
แต่ตอนนั้นเนี่ยตำรวจอาจจะไม่ทันสังเกตว่ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ค่ะ
เออ
ผู้ก่อเหตุก็เลยยอมปล่อยเด็กนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ตอนนี้ชาวบ้านเขากังวลครับไม่กล้าให้ลูกหลานออกนอกบ้านโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนด้วยครับ สำหรับเหตุการณ์กรณีที่มีกลุ่มบุคคลเข้าไปลักตัวเด็กเนี่ยนะครับมันเป็นข่าวที่เกิดขึ้นกันหลายต่อหลายครั้งมีเป็นประจำแทบทุกปีนะครับซึ่งในอีกมุมหนึ่งก็มีข้อมูลที่พบว่าในปี 2565 ที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ยครับเป็นปีที่มีเด็กสูญหายมากที่สุดในรอบ 4 ปีนะครับแต่สาเหตุหลักมันไม่ใช่การถูกลักพาตัวแต่เป็นเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่สมัครใจหนีออกจากบ้านเองครับ ดูข้อมูลจากมูลนิธิกระจกเงานะครับที่รวบรวมสถิติการรับแจ้งเด็กหายในปี 2565 มีทั้งสิ้น 252 คน ซึ่งถือว่าสูงขึ้นในรอบ 4 ปี แล้วก็สูงกว่าปี 2564 ถึงร้อยละ 25 สาเหตุหลักร้อยละ 61 หรือว่า 161 คน เด็กสมัครใจหนีออกจากบ้านครับ รองลงมาคือกลุ่มเด็กที่มีพัฒนาการช้า มีความพิการทางสติปัญญา หรืออาจจะเป็นผู้ป่วยทางจิตเวชสูญหายกว่าร้อยละ 21 หรือว่า 52 คน ส่วนกรณีเรื่องของการถูกลักพาตัวเนี่ยมีประมาณแค่ 2-3 คนเท่านั้นเองนะครับ ช่วงอายุเฉลี่ยของเด็กส่วนใหญ่ที่หายออกจากบ้านคือ 11-15 ปี เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเป็นช่วงอายุนี้นะครับ รองลงมาคือ 16-18 ปี และช่วงแรกเกิดจนถึง 10 ขวบ ซึ่งช่วงอายุ 11-15 ปีเนี่ยเป็นเด็กในกลุ่มมัธยมศึกษาตอนต้น
ครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นวัยที่เป็นวัยรุ่น
อา
หัวเลี้ยวหัวต่อพอดีติดเพื่อนด้วยนะครับก็มักจะถูกชักชวน
ค่ะ
ถ้ามาดูจังหวัดที่เด็กสูญหายออกจากบ้านมากที่สุด กรุงเทพมหานครมาเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ รองลงมาก็พื้นที่ติดกัน นนทบุรี สมุทรปราการ ปทุมธานี ชลบุรี และนครปฐมครับ ข้อมูลที่ผมเล่ามาจากทางกระจกเงา ไปสอดคล้องกับทางกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ครับ ที่พบว่าในปี 2565 มีสถิติรับแจ้งเด็กหายเพิ่มสูงขึ้น โดยกลุ่มวัยรุ่นอายุ 11-15 ปี มีความเสี่ยงในการตัดสินใจหนีออกจากบ้านมากที่สุด โดยเฉพาะเด็กที่ได้รับผลกระทบรุนแรงในครอบครัวทำให้เด็กไปไว้วางใจเพื่อนมากกว่า หรือว่าคนที่รู้จักบนโลกออนไลน์มากกว่าคนในครอบครัว บางส่วนจึงตัดสินใจออกจากบ้านได้ง่ายครับ
ค่ะ
เด็กบางคนยอมไปกับคนที่เพิ่งจะรู้จักหรือว่าพูดคุยผ่านทางแอปพลิเคชันออนไลน์
อ๋อ
ซึ่งแม้ว่าเด็กจะสมัครใจหนีออกจากบ้านเองนะครับ แต่ว่าทางตำรวจเองก็กังวลเพราะว่าก็จะมีภัยคุกคามหลาย
ค่ะ
ๆ อย่าง เช่น การเข้าไปแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศกับเด็ก มีความเสี่ยงสูงในการถูกล่อลวง หรือว่าไปกระทำความรุนแรง นอกจากนี้ยังมีเด็กที่หายออกจากบ้าน และต่อมาพบว่าเด็กเนี่ยออกจากบ้านเพื่อไปฆ่าตัวตายด้วยครับ
คือข้อมูลนี้ก็น่าสนใจนะคะเพราะถ้าเราย้อนไปสมัยก่อนที่จะมีโซเชียลมีเดียก่อนที่จะมีโทรศัพท์มือถือกันทุกคนเข้าถึงได้ง่ายแบบนี้เนี่ยตัวเลขของการหนีออกจากบ้านเนี่ยสาเหตุก็จะมาจากคนลักตัวเด็กส่วนใหญ่
ครับ ครับ
ไม่ใช่ในลักษณะเดียวกันนี้ มันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันนะในส่วนของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่มันนำมาซึ่งภัยคุกคามที่เราอาจจะคาดไม่ถึงนะคะ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องเป็นหูเป็นตาและดูแลอย่างใกล้ชิดมากขึ้นสำหรับลูกหลานของเรานะคะ